มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เป็นการขยายระยะเวลาในการสมัครออกไปนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ย้ำว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ความเร็ว สิบ เมกะบิต per sec นะครับ ราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท นาน สามสิบ วัน ตัวนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี้ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ถ้าไม่รวมภาษีเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทยังไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ อายุการใช้งานนาน สามสิบ วันเต็มๆเลยครับ อ่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ย้ำชัดๆเลยว่าโปรโมชั่นตัวนี้คือไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ อ่าเล่นได้เล่นเอาครับ เล่นเยอะยิ่งดียิ่งคุ้มนะครับ เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะโทรก็โทรผ่านเฟซโทรผ่านไลน์โทรผ่านโซเชียลได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่การโทรเบอร์นั้นกินเงินเสียเงินตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ปกติเนี่ยราคานี้จะความเร็วนี้ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ปกติเลยครับราคานี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท แต่เขาลดราคาแบบลดกระหน่ำ summer sale กันเลย เพื่อสิทธิประโยชน์สำหรับท่านที่ใช้ซิมของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอยู่นะครับ เหลือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นการต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบนี้ก่อนนะครับ รอบนี้เนี่ยสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นการต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นนั้นจะหลุดออกจากระบบไปนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นอยู่ก็ให้กับทางร้านนั้นดำเนินการสมัครให้กับคุณผู้ชมต่อมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ และทีนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คุณผู้ชมที่เปิดเบอร์มานั้นจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วเนี่ยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นย้ำชัดๆเลยว่าโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่นั้นจะต้องเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกิน เจ็ด วัน และเป็นการเปิดเบอร์ใหม่มาแบบสดๆซิงๆเท่านั้นนะครับ ท่านที่ไปซื้อซิมตามร้านนะครับ ท่านต้องบอกกำชับเลยว่าขอเบอร์ที่เปิดมาใหม่ซิงๆเท่านั้นเอาไปสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตตัวใหม่นะครับ โปรโมชั่นเบอร์ใหม่นะครับ ถ้าเป็นการซื้อซิมมาแล้วมีการเปิดใช้งานเปิดเข้าระบบไว้นะครับ ลงทะเบียนตั้งระบบไว้ก่อนเนี่ย แล้วเวลาเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สมัครไม่ได้นะครับ สมัครไม่ผ่าน เพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มาเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกกับทางร้านดีๆนะครับว่าขอซิมเบอร์ใหม่สดๆซิงๆเลย เพื่อจะเอาไปสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นของเน็ตที่เป็นแบบของเบอร์ใหม่นะครับ เพราะมันมีเงื่อนไขในการสมัครว่าจะต้องไม่เกิน เจ็ด วันของการเปิดเบอร์ใหม่มานะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ ดีแทค เนี่ยนะครับ ก็คุณผู้ชมจะต้องกดสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเหมือนกัน เมื่อมันขึ้นสัญญาณมาเป็น ดีแทค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากค่ายไหนก็ตามที่คุณผู้ชมย้ายเข้ามาใน ดี แทค ในระบบเติมเงินนะครับมาอยู่ ดี แทค ในระบบเติมเงินนะครับเมื่อขึ้นสัญญาณ ดี แทค เนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนท่านผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนี่ยนะครับ บางเบอร์สมัครได้บางเบอร์สมัครไม่ได้มันต้องดูเงื่อนไขก่อนนะครับต้องดูเงื่อนไขก่อนนะครับว่าตอนที่ท่านเป็นเบอร์เก่าเนี่ยท่านได้เคยสมัครเน็ตแบบสามสิบวันมาก่อนบ้างหรือไม่นะครับถ้าไม่เคยสมัครเนี่ยโอกาสที่จะสมัครไม่ได้มันมีสูงแต่ท่านจะต้องติดต่อกับร้านค้าอีกทีนึงเมื่อท่านสมัครเองไม่ได้ต้องติดต่อร้านค้าเพื่อให้ร้านค้าเขาสมัครผ่านแอปของ ดี แทค วัน นะครับแอป ดี แทค วัน นี้สำหรับร้านค้าโดยเฉพาะนะครับลูกค้าทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้นะครับหรือคุณผู้ชมไปดูในแอปของ ดี แทค ธรรมดาก็ได้นะครับแอป ดี แทค แอป ดี แทค แอปพลิเคชันของ ดี แทค นะครับ มันอาจจะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้อยู่คุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบแล้วไปกดเลือกในการสมัครได้เลยนะครับของท่านที่ใช้ซิมของ ดี แทค อยู่นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ รายละเอียดอื่นๆนะครับก็บอกไปรายละเอียดหมดแล้วนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับร้านที่จะติดต่อนะครับในกรณีที่ท่านเจอปัญหาหรือท่านต้องการที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมติดต่อที่ Facebook ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับแล้วดูที่เป็นของสาขามะนังจะมะนังธรรมดาหรือมะนังศูนย์เจ็ดสี่ก็ติดต่อได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็น Facebook สราวุธคอมพิวเตอร์สตูลสาขาอื่นๆนะครับที่เป็นเพจ Facebook อยู่ก็ติดต่อได้หมดเลยเช่นกันนะครับแล้วก็การโทรศัพท์สอบถามข้อมูลก็สาขามะนังโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดนะครับสาขามะนังโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับค้นหาได้เลย ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์กันไปก่อนได้เลยนะครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับในการแอดไลน์ไปเพื่อที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมจะติดต่อทาง Facebook Fanpage ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายเพจเลยครับ ที่เป็น Facebook ในเพจของในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับติดต่อสอบถามได้ข้อมูลหมดเลยเช่นกันนะครับ นี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับเป็นการอัปเดตขยายระยะเวลาในการสมัครออกไปนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับถ้าเขามีการขยายระยะเวลาออกไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาบันทึกเทปบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้มาบันทึกเทปวันที่ ยี่สิบสี่ มีมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโปรโมชั่นออกมาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นำมาบันทึกเทปบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ว่ายังมีอยู่นะครับ ถามว่าโปรโมชั่นตัวนี้เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบเยอะๆได้ความเร็วแบบสูงๆนะครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมนะครับเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ครับแล้วก็เอามาปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ใช้งานได้เอามาปล่อย hotspot ให้กับทุกๆคนในบ้านได้ใช้งานกันได้ด้วยนะครับหรือ ใช้งานแบบอื่นๆนะครับแต่ยกเว้นนะครับยกเว้นห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวมันจะลดความเร็วลงนะครับระบบเขาจะลดความเร็วลงครับถ้าท่านเอามาใช้ในการโหลดบิตถ้าท่านเอามาใช้ในการโหลดไฟล์ที่มีข้อมูลขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันตลอดเนี่ยนะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำไปเอาเน็ตเน็ตบ้านดีกว่านะครับถ้าเอามาโหลดบิตเนี่ยเน็ตบ้านดีที่สุดนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูในเทปอื่นๆจะมีเป็นตัวเน็ตที่แบบแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วอยู่นะครับมันจะมีอยู่ในเทปอื่นๆคุณผู้ชมลองหาดูก็แล้วกันนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ